สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ตารวงข้าวปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เด้อพี่น้อง อันนี้ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รวงข้าว ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญก็ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างโชกโชนเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ไปข้างหน้าก็ราคาหน้าเหรียญก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ อั่น มีราคาดอกพี่น้อง เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง สิบ่ได้เบิ่งตั้งแต่ในรูปภาพเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปข้างหน้าลูกหลานเราสิได้เบิ่งเหรียญจริงเป็นแบบใด อันนี้เหรียญ บ้านเราก็เอิ้นเหรียญสลึงนั่นน่ะ เขาเอิ้นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็เหรียญสลึงน่ะ สลึงหนึ่งสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่ก่อนนี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พี่น้องตารวงข้าว ผ่านการใช้งานแล้ว ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งไปข้างหน้า คุณค่าทางจิตใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้า สี่คันหามสามก้อนเส้าก้าวหน้าก้าวหลัง เป็นเลขมงคลป้าเดือนเอามาตั้งเป็นนั่น ต่อชื่อเป็นเลขดีเนาะพี่น้องเนาะ สี่เก้า เอามาตั้งไว้ ต่อท้ายจากดวงเดือนสี่สิบเก้า บ่แม่นอายุเด้อพี่น้อง เป็นเลขนำโชคเลขมงคลซื่อๆ ป้าเดือนก็อายุหกสิบกว่าปีแล้วล่ะ ลูกชายป้าเดือนก็สี่สิบห้าปีแล้ว ลูกชายคนใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ เอาไว้ถ้าให้ลูกหลานเราเบิ่งไปข้างหน้าเนาะ ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายเด้อพี่น้อง บ่ซื้อบ่ขาย เอามารีวิวป้าเดือนก็มักเก็บสะสมคือกัน เก็บเท่าที่กำลังทรัพย์ตัวเองมีเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่มาถามว่าป้าเดือนซื้อบ่ซื้อบ่ ป้าเดือนบ่ซื้อเด้อพี่น้อง ป้าเดือนเก็บไว้มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ให้มีตั้งแต่ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง